แพทย์เตือน ไข้เลือดออกหน้าฝน สถานการณ์ยังติดเชื้อสูง ยอดเสียชีวิตเพิ่ม ไข้เลือดออกต้องระวัง กินยาพาราเซตามอลไข้ไม่ลง ย้ำ ห้ามกินยากลุ่ม เอ็นเซด เนื่องจากยาอาจทำให้เลือดออกมากขึ้น ด้านกรมควบคุมโรคเผยสถานการณ์ล่าสุด ติดเชื้อรวม สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน บวกเพิ่ม สามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน คาดสองเดือนนี้ยอดติดเชื้อพุ่ง นายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์ หัวหน้าห้อง ไอ ซี ยู เฉพาะทางด้านโรคระบบทางเดินหายใจ โรงพยาบาลวิชัยยุทธ โพสต์ให้ความรู้เกี่ยวกับไข้เลือดออกที่หน้าฝนต้องระวัง โดยยกเคสของผู้ป่วยชายอายุ สามสิบเก้า ปี ปกติแข็งแรงดี มาพบแพทย์ด้วยมีไข้สูง สองวัน ไม่มีอาการเจ็บคอ ไม่ไอ ไม่มีน้ำมูก ท้องไม่เสีย ไม่มีผื่นขึ้นตามตัว กินยาพาราเซตามอลแล้วไข้ไม่ลงส่งเลือดตรวจเดงกี่ พี ซี อาร์ พบเดงกี่ ไทป์ ทู สรุปเป็นไข้เลือดออกสายพันธุ์ที่สอง ขณะนี้เรายังอยู่ในช่วงหน้าฝน โรคไข้เลือดออกกลับมาระบาดอีกครั้ง ขอให้ระวังตัวจากยุงลาย กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยสถานการณ์ไข้เลือดออกในไทยขณะนี้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบสาม ราย ห้า พื้นที่มีอัตราระบาดสูงต้องระวัง จังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี จังหวัดน่าน จังหวัดแม่ฮ่องสอน และจังหวัดระยอง ช่วงระบาดแบบนี้ต้องหมั่นดูแลคอยกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย อย่างที่ที่มีน้ำขัง โอ่งน้ำ ภาชนะต่างๆ ต้องคอยกำจัดหรือจับคว่ำไม่ให้มีน้ำขังค่ะ ติดตามเอินเวย์ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า